ดูอีกคดีหนึ่งเป็นคดีผัวเมีย
ครับ
อันนี้เมียเป็นคนไทยแต่ผัวเป็นชาวอียิปต์ฮะ
อืม ครับ
คือเมียคนไทยคนนี้เขาร้องตำรวจเลยฮะบอกว่าให้ช่วยเขาหน่อยเพราะว่าทุกวันนี้ไอ้ผัวชาวอียิปต์เนี่ยทั้งตบทั้งตี
อืม อืม
ขังทั้งสองเดือนน่ะที่สำคัญนะคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อนะเอาถ่านร้อนๆน่ะ
อืม
คีบแล้วก็มันนาบตัวเธออ่ะ คุณผู้ชมไปดูบาดแผลของเธอนิดนึงฮะว่าโอ้โหทำกันรุนแรงขนาดนี้เลยครับ
อืม
นี่ฮะ
โอ้โฮ
นี่คือสภาพบาดแผลของนางวันดีเมียคนไทยฮะที่ถูกผัวอียิปต์เนี่ย ซ้อม
อื้อฮือ
ตามตัวนี่ฟกช้ำไปหมดเลยฮะนี่คือหลักฐานที่เอาไปแจ้งตำรวจฮะเธอบอกว่าผัวอียิปต์เนี่ยทำร้ายอย่างทารุณหลายอย่างกักขังอยู่ในห้องพักนานสองเดือนฮะก่อนที่นางวันดีจะหนีออกมาได้
อืม
แล้วดูแผลของนางวันดีเลยฮะ
โอ้โฮ โอ้โฮ บ นี่ นี่ที่ศีรษะใช่ไหม
นี่ที่หัวใช่นะฮะเมื่อกี้ที่ปากใช่ไหมปากบวมไปหมดเลยฮะแล้วนี่ที่หลังฮะตามตัวนี่ฟกช้ำไปหมดเลยครับ
อ๋อ
คือช่วงสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ พันตำรวจเอกธีรชัยชำนาญหมอรักษาราชการผู้กำกับการกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีฮะสั่งให้ทั้งตำรวจนะฮะเข้าไปช่วยเหลือนางวันดีอย่างเร่งด่วนแล้วฮะ
อืม
ก็มีการสอบปากคำนางวันดีครับให้การเพิ่มเติมบอกว่าผัวชาวอียิปต์คนที่ว่านี้อายุสี่สิบเจ็ดคือเปิดอู่ขายอะไหล่รถแถวแถวย่านกรุงเทพกรีฑาฮะ
อืม
นางวันดีก็ร้องเรียนบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยถูกผัวอียิปต์ทำร้ายทั้งตบทั้งตีและอย่างที่ผมบอกไปอ่ะคีบถ่านร้อนๆอ่ะมันนาบตามตัวฮะโอ้โห
อืม นี่ ๆ เราขออนุญาตจำลองเหตุการณ์ให้ดูนะครับคุณผู้ชมครับว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างไร
เนี่ย คิดดูสิปกติเราโดนแค่สะเก็ดไอ้พวกที่ถ่านนี้มันออกมาจากเตาอ่ะมันยังร้อนเลยนะ
เออ อ๋อ
นี่ถ่านร้อนๆแล้วมันนาบตัว
โอ้โฮ
นะฮะ
เดี๋ยว ๆ ไม่ใช่ปิ้งย่างนะครับคุณผู้ชมที่เรานำมาทำนี่คือเป็นเหตุการณ์สาธิตให้ดูไม่ใช่ปิ้งย่างนะครับ
นะถ่านแดงๆเลยคุณผู้ชมฮะแล้วที่สำคัญนางวันดีบอกว่าผัวอียิปต์คนนี้
เออ
ขังเธอไว้ในห้องนานประมาณสองเดือน
โอ้
แล้วสาเหตุที่ถูกทำร้ายเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าผัวอียิปต์คนนี้เหมือนคิดว่านางวันดีอ่ะทำไสยศาสตร์มนต์ดำใส่เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวที่เราทำภาพเนี่ยมีถึงขนาดใช้มีดขู่ด้วยนะฮะ
คือ เนี่ยเนี่ยคือทำร้ายร่างกายทุกอย่างเลยทีเดียวฮะ เธอบอกว่าผัวอียิปต์อ่ะเหมือนใส่ร้ายว่าเธอเนี่ยไปทำเสน่ห์ใส่ทั้งๆที่เธอไม่ได้ทำแต่ผัวคนนี้ไม่เชื่อฮะก็ทำร้ายเธอสารพัดเลยไปฟังเสียงนางวันดีคนนี้
อืม ครับ
เล่าถึงพฤติกรรมของผัวโหดของเธอนิดนึงดีกว่าฮะ
วันที่แปดน้ำร้อนมีด อ่าก่อนหน้านั้นอะเข็มขัดที่เห็นเขียวๆนะเข็มขัดเข็มขัดนี่ก่อนก่อนที่จะมีดเนี่ยประมาณสี่สามสี่วัน
อ่า เข็มขัดก่อนแล้วก็มามีดแปลว่ามีดมีดมีดที่ที่โดนมาที่ยี่แปดใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ตบก่อนเดี๋ยวนะ เข็มขัดก่อนนะเดี๋ยวเข็มขัดก่อน
อ่า อ่าครับ
แล้วก็วันที่แปดเนี่ยก่อนที่จะโดนน้ำร้อนหรือว่ามีดเนี่ยก็คือพี่เขามีการตบตีพี่ก่อนแล้วตบตีในห้องอะนะใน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 ที่พักเนี่ย
เอาละครับเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมนะครับตำรวจเองก็มีการเชิญตัวสามีอียิปต์นะครับมาสอบสวนเรื่องที่เกิดขึ้นว่าทำทางด้านของนางวันดีภรรยาหรือไม่นะครับปรากฏว่าสามีชาวอียิปต์รายนี้ปฏิเสธครับโดยบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้ทำร้ายร่างกายนะตามที่นางวันดีเนี่ยมาร้องเรียนครับแต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อเนื่องจากว่าภรรยาเนี่ยมีบาดแผลถูกทำร้ายร่างกายหลายแห่งแล้วชัดเจนที่คุณผู้ชมเห็นซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจสวัสดิภาพเด็กและสตรีนะครับก็เข้าพูดคุยกับนางวันดีเพื่อปลอบโยนให้สบายใจขึ้นเพื่อให้คลายจากความรู้สึกหวาดกลัวหลังจากผ่านเหตุการณ์ร้ายๆนะครับแล้วก็ทำการออกใบตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจเพื่อเตรียมเอาผิดสามีชาวอียิปต์รายนี้ทางกฎหมายต่อไปแล้วก็คงต้องให้ทางพม.นะฮะในกรุงเทพช่วยดูแลด้วยและกันในเรื่องของสวัสดิภาพเพราะว่าถ้าขืนยังไม่มีการดำเนินคดีแล้วยังอยู่กันเป็นคู่ผัวตัวเมียแบบนี้มันอาจจะเกิดเหตุซ้ำรอยได้หรือไม่นะครับผม
เอองงเหมือนกันนะบางทีฝรั่งนี่เขาก็ยังมีความเชื่อแบบนี้เหรอบางที
อืม อืม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือตอนแรกก็นึกเฉพาะคนไทยคนเขมรอะไรเงี้ยที่มันมีความเชื่อแบบนี้นะ
อืม
คือนี่ก็เชื่อว่าเมียเนี่ยทำเสน่ห์ใส่โอ้ยนะฮะ
อืม นะ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง